อืมแล้วหลังจากนั้น
เห็นมาอีกผมก็บ่ย้านดอก
หลังจากนั้นมามันกลับมาอีกไหมครับ หลังจากวันที่ยี่สิบสี่เกิดเหตุมันมาวนเวียนแถวนี้บ้างไหม
บ่บ่บ่ครับบ่
ไม่มาเลยไม่กล้ามา
อยากก็อยากก็อยากให้มันมาอยู่
อยากให้มาอยู่เหมือนกัน
แม่นครับ
อืม
เมื่อผมไม่ตั้งหลักนะบ่รู้ตัวครับ
ครับ อืมแล้วแล้วมันยิงเข้าตรงไหนไหมพี่เจ็บตรงไหนไหม
ยิงข้างหลังสองลูกครับ
เข้าไหม
แต่ว่ามันมันมันถือแต่ว่ามันบ่เข้าเนี่ยครับ
อืมอืม
มันจุดเป็นจุดแดงๆเป็น
อ๋อเสียงแดง
ครับที่เป็นห้อยลูกปืน
พี่พี่สักอะไรที่ที่หลัง
สักยันต์อยู่นะครับ
สักลายอันอยู่ อ่าแล้วเราเชื่อไหมว่าเราแบบห้อยพระอะไรอย่างเงี้ยปกปักรักษาคุ้มครองภัยอย่างเงี้ย
ก็มีส่วนครับ
อืมอืมพี่นับถือหลวงพ่ออะไรที่ห้อยอยู่
ผมให้หลวงปู่ต้องมากับลุงแหวนครับ
หลวงปู่ทองมา
กับลุงแหวน
กับหลวงปู่แหวนก็ห้อยมานานแล้ว
หมายว่านานนะครับไปใช้ผมก็สิให้
อืมอืมอืมเห็นว่าคนก่อเหตุในน้องโตโต้เนี่ยมันเพิ่งออกจากสถานพินิจมาเพราะว่าไปพยายามฆ่าคนอื่นอย่างเงี้ยมันตั้งใจจะแบบจะทำตัววางตัวเป็นนักเลงแถวนี้หรือเปล่าพี่มองไงบ้างในฐานะที่พี่ไปโตกับเขาอะไรเงี้ย
มองนี่ก็บ่รู้ครับแต่ว่าผมบอกว่าผมบ่ย้านนะ
อืมอืมคือก็ไม่ได้อยากมีเรื่องด้วยหรอกแต่ก็ถ้า
แม่นครับเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ใจกับมันอยู่แล้ว
อ่า
มันบอกว่าเป็นเด็กน้อย
อืมอืม
ครับ ถ้าผมรู้ตัวเลยอย่างงี้ซ้ำมันมันบ่ได้อันนั้นกับผมดอก
อืมอืมอืมโอเคแต่วันนั้นพี่ไม่ได้เอาพก
ครับ